กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวชื่อว่าไอ้ไผ่ อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนเมียชื่อว่าหน่อย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ทั้งคู่มีอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง ตามแคมป์งานในกรุงเทพมหานคร ส่วนสถานที่ก่อสร้างก็จะย้ายไปเรื่อยๆ ตามแต่ผู้ว่าจ้างจะเป็นคนกำหนด ไผ่กับหน่อยเป็นสองผัวเมียที่รักกันมาก สู้ทนความทุกข์ยากลำบากมาด้วยกัน ตั้งแต่ที่อยู่บ้านนอกแล้ว หน่อยเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ส่วนไอ้ไผ่เป็นเด็กกำพร้า ก่อนจะจากบ้านมา พ่อแม่ของหน่อยก็ได้พูดจาให้กำลังใจคนทั้งคู่ ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยอ่ะ ทำงานก็ตั้งใจนะลูกนะ ไผ่หน่อย ครับแม่ ผมจะสู้อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบครับ เหล้าก็จะไม่กิน บุหรี่ก็จะไม่สูบ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะให้หน่อยเป็นคนเก็บคนกำ เผื่ออนาคตของเราข้างหน้าครับแม่ ใช่จ้ะแม่ หน่อยอ่ะกะว่าถ้าเก็บเงินได้สักก้อนเมื่อไหร่ ถ้าเรามีเยอะๆ เราก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านนอกนะจ๊ะแม่ มาเปิดร้านขายของชำเล็กๆ จะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดีที่สุดเลยจ้า อืม ดีแล้วลูกเอ้ย คนที่มีความกตัญญูกะตะเวทิตา มันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เอ็งสองคนคบหาดูใจกันมาตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่น เป็นหนุ่มอ้ออ้ออืม หลายๆคนในหมู่บ้าน เขาก็ต่างลงความเห็นว่าคู่ของเอ็งอ่ะ คงจะไปไม่ได้ตลอดลอดฝั่ง ไอ้ไผ่ เอ็งน่ะเป็นคนที่ดีนะ สู้ทนความยากลำบากฝ่าฟันจนได้อีหน่อยลูกสาวของพ่อ ไปเป็นคู่ร่วมเรียงเคียงหมอน พ่อขอฝากหน่อยด้วยนะลูกนะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กัน คู่ผัวตัวเมียอยู่กินกันไปนานๆ มันก็จะเหมือนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็อย่าถือสาหาความเอาโทษกัน จนกระทั่งต้องเลิกร้างห่างรากันนะลูกนะ ครับพ่อ ผมอะสำนึกบุญคุณของพ่อของแม่ และผมก็รักหน่อยมาก ผมเป็นเพียงแค่เด็กกำพร้า หลวงตาเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้หลวงตาท่านก็มรณภาพไปเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เป็นเพียงแค่คนตัวเปล่าเล่าเปลือย พ่อแม่ให้โอกาสผมมาเป็นลูกเขย ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับคุณพ่อ อืม ดีเหลือเกินลูก แล้วแม่มึงอะมีเรื่องอะไรอยากจะพูดกับลูกอีกหรือเปล่าฮะ ไม่มีอะพี่ ตั้งอกตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่ออนาคตนะเองนะ ครับแม่ จะแม่ ถ้าอย่างนั้นหน่อยกับพี่ไพอ่ะ ขอเดินทางก่อนนะจ๊ะ อืม แล้วจะไปยังไงเนี่ย ก็ไปกับรถลุงสายนั่นละจ้า คนที่เขาเป็นคนดูแลคนงานก่อสร้างอ่ะ อืมอืมเอาลูกเดินทางปลอดภัยนะ ครับพ่อ หลังจากนั้นไอ้ไผ่กับหน่อยก็ได้เดินทางมาขายแรงงานเป็นกรรมกรก่อสร้างอย่างเต็มตัวหน้างานก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆแล้วแต่ผู้ว่าจ้างคนไหนจะเป็นคนกำหนด และเมื่อเสร็จจากงานก่อสร้างที่ล่าสุดสถานที่ต่อไปก็จะเป็นการสร้างตึกใหญ่ที่เมืองพัทยา ดินแดนที่เต็มไปด้วยความศิวิไลความสวยงามผู้คนแออัดเยอะแยะมากมายบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเลย และบางวันหลังจากที่เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยไอ้ไผ่ก็จะพาหน่อยตะลอนเที่ยวไปจนทั่วเมืองพัทยา เมืองพัทยานี่สวยงามจริงๆนะจ๊ะพี่ไผ่ อืมสวยมากเลยอ่ะผู้คนแต่งตัวหรูหราสวยงามนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะขวักไขว่ ระรานตาระรานใจจริงๆนะจ๊ะหน่อย ใช่จ้ะพี่ไผ่ แล้วก็ผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีเยอะนะจ๊ะ ผับบาร์สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนของพวกผู้ชายก็เยอะด้วย อืม ก็ หากินกันไปนะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้หญิงแถวบ้านเราอะ เป็นจังหวัดระแวกใกล้เคียง มาหาเงินหาทองในรูปแบบนี้ก็เยอะแยะมากมาย อืมสู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคกว่าจะได้รับเงินทองมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันก็ช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะจ๊ะหน่อย จ้ะพี่ไผ่น่าสงสารนะจ๊ะพี่ อืม พี่ก็คิดอย่างนั้นน่ะดีนะที่เราอ่ะยังมีงานมีการทำ ถึงแม้ว่าพี่อ่ะจะจบเพียงแค่ป หก แต่เราก็ยังเป็นได้ถึงช่างก่อสร้าง อนาคตของเราอ่ะมันอยู่อีกไม่ไกลแล้วนะจ๊ะหน่อย พี่ยังดีนะจ๊ะพี่ไผ่ที่พี่อ่ะได้จบถึงป หก แต่หน่อยไม่ได้เรียนหนังสือเลยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ถ้าเกิดว่าพี่ไผ่ทิ้งหน่อยไปอ่ะหน่อยไม่รู้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะจ๊ะพี่ โถเอ้ยหน่อยต่อให้ยากดีมีจนลำบากข้นแค้นกว่านี้แค่ไหนก็ตาม พี่ก็จะไม่มีวันทอดทิ้งหน่อยแน่นอนพี่สัญญาครับ ค่ะพี่ไผ่ เนี่ยเงินค่าจ้างวันนี้ก็ออกแล้วเราเก็บหอมรอมริบเอาไว้บางส่วนแล้วก็ส่งไปให้พ่อกับแม่พันหนึ่งนะหน่อยนะ อุ๊ยทำไมส่งให้พ่อแม่เยอะเหลือเกินล่ะคะพี่ไผ่ โธ่พ่อกับแม่ตอนที่มีเราสองคนอยู่ด้วยอ่ะ การหุงหาอาหารการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างท่านมันก็เป็นหน้าที่ของเราตอนนี้เราไม่อยู่พ่อแม่ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายใช้สอยอีกเยอะแยะมากมายนะไปท่วน หนึ่งพันบาทมันไม่เยอะหรอกจะหน่อย จ้ะพี่ไผ่ หน่อยขอบคุณพี่มากๆนะคะที่พี่อะรักพ่อแม่ของหน่อยมาก พี่บอกแล้วไงว่าพี่เป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ของพี่ก็ไม่มีหลวงตาแก่ๆที่วัดก็เก็บพี่มาเลี้ยง ตอนนี้พี่ไม่เหลือใครแล้วครอบครัวของหน่อยก็เหมือนครอบครัวของพี่ พ่อแม่ของหน่อยเองก็เปรียบเหมือนพ่อแม่ของพี่ด้วย พี่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อกับแม่ของหน่อยมีความสุขจ้ะ ขอบคุณพี่ไผ่มากๆนะคะ จ้ะหน่อย และดูเหมือนความรักและความสุขของคนทั้งคู่จะเดินทางไปได้ด้วยดีทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทำงานขายแรงงานหนักเอาเบาสู้เก็บหอมรอมริบเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่สองผัวเมียหามาได้เขาทั้งสองคนใช้จ่ายอย่างมีคุณภาพและเห็นคุณค่าของเงินมากที่สุด ความฝันอยากจะมีร้านขายของชำที่บ้านนอกของพวกเขามันใกล้เข้ามาเต็มทนมันคือความฝันสูงสุดของคนทั้งคู่นั่นเอง แต่แล้วความฝันของน้อยกับไอ้ไผ่ก็ต้องมาพังทลายหายสิ้นไปในที่สุด เพราะว่าวันหนึ่งไอ้ไผ่เกิดอุบัติเหตุที่แคมป์งานก่อสร้างแผ่นปูนตกลงมาทับไอ้ไผ่ อาการปางตายบาดเจ็บสาหัส เข้ารับรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนิ่นนานหลายเดือน ในที่สุดร่างกายของไอ้ไผ่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อนิจจาอนิจจังจริงๆครับท่านผู้ฟัง น่าจะเป็นคราวเคราะห์ของไอ้ไผ่ ท่อนล่างของไอ้ไผ่พิการใช้งานไม่ได้ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นและก็ไม่สามารถที่จะทำงานที่ตัวเองทำถนัดได้อีกต่อไป ต้องนอนอยู่ที่แคมป์งานสังกะสีเก่าๆปล่อยให้หน่อยเป็นคนทำงานแต่เพียงผู้เดียว แต่หน่อยก็ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เพราะต้องมาคอยดูแลไอ้ไผ่เป็นช่วงบางเวลา ซึ่งหัวหน้างานก็ไม่ค่อยพอใจถึงแม้ว่าจะผ่อนผันให้สองผัวเมียนี้มากมายสักเพียงใดก็ตาม เนื้องานและคุณภาพของงานของหน่อยก็ตกต่ำย่ำแย่ลง และในที่สุดลุงสายหัวหน้างานก็ได้เอ่ยปากพูดกับหน่อย เออหน่อยลุงมีเรื่องอยากจะคุยด้วยลูก ว่ายังไงจ๊ะลุงสาย เออไอ้ไผ่มันทำงานไม่ได้แบบนี้แล้วคุณภาพงานของหน่อยมันก็ตกต่ำย่ำแย่ ไอ้บรรดาเพื่อนๆร่วมงานน่ะบางคนก็มาทักท้วงติติงลุงบอกว่าหน่อยเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดไปเฝ้านอนอยู่กับผัวที่พิการ ลุงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเห็นทีว่าอืม ลุงสายกำลังจะพูดอะไรเหรอคะ เออหน่อยอย่าหาว่าลุงใจร้ายใจดำเลยนะ เราเป็นคนบ้านเดียวกันแท้ๆลุงว่าหน่อยอ่ะพาไอ้ไผ่กลับไปดูแลรักษาที่บ้านเกิดดีหรือเปล่าลูก ที่นั่นนะอย่างน้อยๆก็ยังมีพ่อมีแม่ยังมีคนคอยเช็ดถูทำความสะอาดร่างกายให้ไอ้ไผ่มันได้ หน่อยก็จะสามารถทำงานทำการได้อย่างเต็มที่ ทีเนี่ย ลุงอะขอพูดสั้นๆเลยว่าเฒ่าแก่เขาไม่พอใจ เขาอยากจะให้หน่อยกับไผ่อะย้ายออกจากที่นี่ซะ หน่อย เอาอย่างนี้นี่จ้ะเงิน สามพัน บาทลุงให้หน่อยไว้ อย่างน้อยๆเราก็คนบ้านเดียวกันเอาไว้เป็นค่าอยู่ค่าเดินทางนะลูกนะ โธ่ลุงสายอย่าไล่หน่อยเลยจ้ะลุงถ้าเกิดว่าหน่อยไม่ได้ทำงานน่ะหน่อยกับพี่ไผ่จะเอาอะไรกินพี่ไผ่เขาก็พิการทำงานไม่ได้ แล้วจะให้เดินทางกลับบ้านน่ะพ่อแม่ก็แก่ทำมาหากินหยิบจับทำไร่ทำสวนอะไรก็ไม่ได้แล้วจะลุงสาย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้จ่ายในแต่ละวันเนี้ยก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของหน่อยกับพี่ไผ่ ลุงสายไล่หน่อยออกแบบเนี้ยก็เหมือนกับให้หน่อยไปตายนะจ๊ะลุง อืมเอาละถ้าอย่างนั้นก็ เออลุงรู้จักกับห้องเช่าอยู่ หน่อยลุงจะฝากให้ไปอยู่ที่นั่นแล้วถ้าหน่อยยังอยากจะทำงานที่นี่อยู่ หน่อยก็ต้องให้คนดูแลไอ้ไผ่นะ ถ้าเกิดว่าดูแลไอ้ไผ่ไม่ได้หน่อยก็ทำงานไม่ได้จ้างใครก็ได้ให้เขาป้อนข้าวป้อนน้ำไอ้ไผ่อะส่วนตอนเที่ยงหรือว่าหลังเลิกงานหน่อยถึงจะสามารถกลับไปดูแลไอ้ไผ่ได้อย่างเต็มที่อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอืมก็ได้จ้ะลุงสาย หลังจากนั้นหน่อยกับไอ้ไผ่ก็ย้ายไปอยู่ที่ห้องเช่าเล็กๆเท่ารูหนู ทีแรกหน่อยก็จ้างคนดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้ไอ้ไผ่ แต่ ค่าแรงมันก็แพงแสนแพงครับท่านผู้ฟัง หน่อยกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอเลยไม่สามารถกลับไปทำงานที่แคมป์ก่อสร้างได้อีก เงินทองที่พอมีอยู่ก็คงจะเพียงพอที่จะทำให้คนทั้งคู่กินได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองมันก็คงจะหมดสิ้นลง และมันก็เป็นจริงๆอย่างที่คิดนั่นแหละครับท่านผู้ฟังเงินของหน่อยเริ่มร่อยหรอจะไปหยิบยืมจะไปขอใครก็ไม่มีใครให้แม้แต่ลุงสายคนบ้านเดียวกันแกก็ชักหน้าไม่ถึงหลังไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือหน่อยยังไงหน่อยจึงต้องปากกัดตีนถีบหาวิธีเอาตัวรอดตามลำพังฝ่ายไอ้ไผ่เมื่อเห็นเมียมีชีวิตที่ยากลำบากขนาดนี้มันก็แทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปมีหลายครั้งหลายคราวที่ไอ้ไผ่พูดกับหน่อยให้หน่อยทอดทิ้งมันไปไม่ต้องเหลือเยื่อใยไมตรีอะไรให้กับมันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคน แต่ด้วยความที่หน่อยรักไอ้ไผ่มาก เธอจึงทำตามอย่างที่ไอ้ไผ่ต้องการไม่ได้ แถมบางครั้งไอ้ไผ่มันก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ มันอาศัยจังหวะที่หน่อยไปหางานทำมันค่อยๆคลานกระดึบกระดึบออกจากห้องเช่าหมายใจว่าจะคลานไปหาที่ตายดาบหน้าเพื่อให้หน่อยมีชีวิตที่ดีกว่านี้แต่ในระหว่างที่ไอ้ไผ่กำลังตะเกียกตะกายออกจากห้องเช่าหน่อยก็กลับมาพอดี พี่ไผ่พี่ทำอะไรอะ เออหน่อย หน่อยพี่ขอพูดตรงๆอ่ะ พี่คงอยู่กับหน่อยไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมอะพี่ไผ่ ก็พี่ทนความยากลำบากไม่ได้อ่ะพี่จะไปตายเอาดาบหน้าหน่อยอ่ะใช้ชีวิตของหน่อยไปเถอะ ถ้าอยู่แบบเนี้ยพี่ว่าเราสองคนอดตายทั้งคู่อ่ะ เราแยกทางกันเพียงเท่านี้นะหน่อยนะ พี่ก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพี่เอาที่คนเขารับพี่ได้ส่วนหน่อยอ่ะก็ไปหามีผัวใหม่ได้เลยพี่อ่ะไม่ดุด่าว่ากล่าวอะไรหน่อยหรอกพี่เข้าใจ ไม่นะจ๊ะพี่ไผ่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันจะไม่ทอดทิ้งพี่ ฉันรู้พี่ไม่อยากจะไปจากฉันหรอก ที่พี่พูดอ่ะพี่ก็แค่อยากให้ฉันมีชีวิตใหม่โดยไม่มีพี่อยู่ด้วยฉันรักพี่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะฉันก็จะไม่มีวันทอดทิ้งพี่เราจะสู้ไปด้วยกันต่อให้มันลำบากกว่านี้ฉันก็จะอยู่กับพี่นะจ๊ะพี่ไผ่ โธ่หน่อยไม่นึกไม่ฝันเลยว่าชีวิตของเราสองคนมันจะต้องมาจบแบบนี้ พี่ขอโทษหน่อยด้วยนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไผ่ฉันรักพี่ เราจะสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ จ้ะหน่อย และด้วยความจนมันบีบบังคับหน่อยนั่นเองครับทุกผู้ฟัง วันนั้นหน่อยก็เดินหางานทำไปเรื่อยๆ จนเดินมาถึงชายหาดพัทยา มีผู้หญิงหน้าตาสวยๆเยอะแยะมากมายอยู่ทั่วหาดพัทยา ยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวบ้างนั่งอยู่บนเก้าอี้บ้าง ทีแรกหน่อยก็สงสัยว่าคนเหล่านี้เขามาทำอะไรกันแต่ท้ายที่สุดหน่อยก็เข้าใจในเหตุการณ์เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวผู้ชายมายืนต่อรองราคากับผู้หญิงเหล่านั้น หน่อยก็รับรู้ได้เลยว่าผู้หญิงทั้งหมดที่เธอเห็นนั้นอาจจะเป็นคนที่มาขายบริการให้กับนักท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นไปได้ และนี่มันก็คงจะเป็นทางรอดทางเดียวในชีวิตของหน่อย หน่อยไม่ใช่ผู้หญิงที่สะสวยอะไรเยอะแยะมากมายหน้าตาของหน่อยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่าสวยงามจนเลิศหรูอะไรประการใด หน่อยตัดสินใจไปถามกับป้าคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว เออป้าคะถ้าหนูอยากจะทำงานแบบนี้หนูต้องทำยังไงบ้างคะป้า ไอ้หนูมึงเพิ่งมาหรือเปล่าวะเนี่ย แลเงอะเงอะงะงะแลไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรในแถวนี้เขาเลยหรือยังไงว่ามึงเนี่ย จะป้า ฉันทำงานก่อสร้างพอดีเกิดอุบัติเหตุกับผัวฉัน ถึงขั้นพิกลพิการน่ะ เงินทองฉันก็ไม่ค่อยมี ป้าหนังสือหนังหาฉันก็ไม่ได้เรียนเลย คงจะมีวิธีนี้วิธีเดียวอะที่จะต่อชะตาชีวิตฉันกับผัวได้ ป้าช่วยบอกวิธีฉันหน่อยนะ อืมเห็นใจมึงจริงๆไว้อีหนู เอาอย่างงี้มึงยืนอยู่ข้างๆป้า มึงอ่ะหน้าตาดีพอใช้ได้แต่วันหลังมึงแต่งตัวให้เซ็กซี่กว่านี้หน่อยนะ เสื้อผ้ามอซอลกลุงลังอ่ะไม่มีใครเขาสนใจมึงอ่ะรู้หรือเปล่า แล้วว่าแต่ว่ามึงชื่ออะไรไอ้หนู หนูชื่อหน่อยจ้ะป้า แล้วป้าชื่ออะไรจ๊ะ ป้าชื่อกบ กบยั่วสวาดอ่ะ แถวเนี้ยเขารู้จักป้ากันทุกคนน่ะ อืมอืมไม่เป็นไรอ่ะ มึงก็ยืนอยู่ข้างๆป้านี่แหละ วันเนี้ยป้าวิ่งไม้ได้หลายไม้แล้ว เฮ้ คุ้มค่าตัวป้าแล้ว เดี๋ยวป้าจะช่วยเชียร์แขกเป็นเพื่อนมึงนะหนูนะ ไม่ต้องห่วง ว่าแต่ว่าทำครั้งแรกอ่ะ มึงต้องทำใจหน่อยนะอีหนู จ้ะป้า ขอให้ฉันได้เงิน กลับไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องดูแลผัวที่พิการได้ ฉันยินดีทำทุกอย่างจ้ะป้า อืม มึงนี่เป็นคนดีจริงๆ เอาเอาเอา เดี๋ยวกูจะช่วยมึงนะหนูนะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะป้ากบ และหลังจากที่หน่อยยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวร่วมกับป้ากบอยู่ได้เพียงครู่เดียว ก็มีนักท่องเที่ยวชายเป็นคนไทยนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเดินมาจากไหน เดินเมาเซซัดปัดถวินเดินมาหาหน่อยแล้วก็ประกบ เงี้ย ขายหรือเปล่าวะเนี่ย ขายจ้ะพี่ พี่จะเอาคนไหนอ่ะ เอาฉันหรือว่าจะเอาหลานฉันน่ะ เฮ้ย จะมาเอาอะไรมึงอะมึงแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้ย แก่แต่ฉันนาทีเด็ดนะ ฉันนี่แหละ เจ๊กบ ตำนานแห่งเมืองพัทยา ฉายากบล่าสวาทยังไงล่ะจ๊ะพี่ พี่อยากจะลองดูหรือเปล่าอ่ะ ไม่อ่ะ ข้าไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ ถ้าเที่ยวที่เนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่วะ พันหนึ่งพี่ ข้ามีห้าร้อย พอจะเที่ยวได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้ามีคนไหนรับห้าร้อยข้าก็จะไปเลย อีหนูหน่อย มึงเอาหรือเปล่า ไอเนี่ยมันเมาแล้วนะ แต่มันคงจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอก ไอ้พวกเนี้ยประเดี๋ยวประดาวก็เสร็จเรียบร้อยละ แรกๆก็เก่งปากดีอย่างเงี้ย ถึงเวลาไม่มีน้ำยาหรอกมึงเชื่อป้า เขาให้เท่าไหร่จะป้า ก็ให้ห้าร้อยอ่ะมึงเอาไหม เอาเอาจะป้าห้าร้อยฉันเอาจ้า อืมมึงนี่เพิ่งมาทำงานครั้งแรกจริงๆด้วยนะไม่เกี่ยงค่าตัวเลยอ่ะ ก็ฉันบอกแล้วยังไงล่ะจ๊ะป้าว่าฉันลำบาก เอาไอ้สุดหล่อเนี่ยน้องคนนี้เข้าไปห้าร้อยมึงไปหรือเปล่า ไปสิทำไมจะไม่ไปอ่ะห้าร้อยปะปะปะแล้วจะไปทำกิจกรรมได้ตรงไหนเนี่ย แล้วแต่เลยมึงไปหาเช่าโรงแรมใกล้ๆนี้แหละไปหน่อยไปกับพี่เขา จะประกบ หลังจากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวก็ได้มอบเงินห้าร้อยบาทให้กับหน่อย หน่อยเธอดีใจเป็นที่สุดครับท่านผู้ฟังเพราะอย่างน้อยเงินห้าร้อยนี้ก็จะต่อชีวิตให้กับเธอแล้วก็ไอ้ไผ่ หน่อยสู้ทนกลืนเก็บความชอกช้ำระกำใจ มีอะไรกับผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นเป็นครั้งแรก ใจหนึ่งก็ทั้งเสียใจแต่อีกใจหนึ่งมันก็เป็นแสงสว่างของชีวิตที่สุดแสนจะริบหรี่ของเธอ เงินห้าร้อยที่ได้มาหน่อยกำมันซะจนแน่นจนเหงื่อที่ออกเต็มมือของเธอเปียกแบงค์ห้าร้อยนั้นจนชุ่มโชก กำเงินห้าร้อยบาทกลับบ้าน พี่ไผ่พี่ไผ่ฉันได้งานทำแล้วนะจ๊ะพี่ โอ้ยพี่ดีใจด้วยนะหน่อยไปแป๊บเดียวก็ได้งานแล้วว่ะ จ๊ะพี่ฉันได้มาห้าร้อยบาทเราจะรอดตายกันแล้วนะจ๊ะพี่ไผ่ หน่อย พี่สงสารหน่อยเหลือเกิน พี่อะ ทำเวรทำกรรมกับเมียไว้เยอะเหลือเกินฮะ ชาตินี้พี่อะพี่คงจะไม่มีวันทดแทนบุญคุณของหน่อยได้หมดชาติหน้านะหน่อย พี่อะจะกลับมาทดแทนบุญคุณหน่อยให้ทุกๆชาติเลย โธ่พี่ไผ่พี่อย่าพูดอย่างนี้สิ นี่จ้ะกับข้าวฉันซื้อมาแล้วนะจ๊ะพี่ จ้ะ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะหน่อยนะ จ้ะพี่ และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังกินข้าวกันอยู่ไอ้ไผ่ก็สงสัยว่าเมียไปทำงานอะไรถึงได้เงินมาอย่างรวดเร็วว่องไวขนาดนี้ ด้วยสายตาที่เศร้าสร้อยของหน่อยไอ้ไผ่ก็พอจะเดาออกแต่ไม่รู้ว่าหน่อยไปขายตัวมา มันอดรนทนไม่ไหวเห็นสายตาที่เศร้าสร้อยคลอน้ำตาของหน่อยมันจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากถาม หน่อย พี่ถามจริงๆหน่อยไปทำงานอะไรมาถึงได้เงินตั้งห้าร้อยอ่ะ และด้วยความที่หน่อยเธอเป็นคนซื่อ และตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่เคยโกหกอะไรไอ้ไผ่ผู้เป็นผัวเลย เธอจึงตัดสินใจบอกไอ้ไผ่ไปตรงๆ พี่ไผ่ ถ้าฉันบอกพี่พี่อย่าโกรธฉันนะ ไม่โกรธหรอกจ้า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่หน่อยทำหน่อยก็ทำเพื่อพี่ พี่จะโกรธหน่อยได้ยังไง พี่ไผ่ฉันไปขายตัวมาจ้ะพี่ พอไอ้ไผ่ได้ฟังคำที่เมียพูดก็ถึงกับก้มหน้าน้ำตาตกเลยทีเดียว มันไม่ได้โกรธอะไรในตัวของหน่อยเลย แต่ที่มันโกรธก็คือมันโกรธตัวเอง ที่เป็นผู้ชายอกสามศอกแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูเมียได้แต่ตรงกันข้ามกับให้หน่อยเมียรักต้องไปขายตัวเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ไอ้ไผ่ร้องไห้เสียอกเสียใจเป็นที่สุด พี่ไม่โทษหน่อยเลย พี่เสียใจที่สุดหน่อยที่ชีวิตของเราเป็นแบบนี้ พี่ขอโทษหน่อยนะ ที่พาหน่อยมาใช้ชีวิตตกระกำลำบากแบบนี้ ถ้าเกิดว่าพี่ตายได้พี่ก็อยากจะตายไปจากโลกนี้ไปซะตอนนี้เลยหน่อย พี่ขอโทษจริงๆ โธ่พี่ไผ่พี่อย่าพูดอย่างนี้สิจ๊ะฉันรักพี่ ยังไงเราสองคนผัวเมียก็จะผ่านชีวิตนี้ไปให้ได้นะจ๊ะพี่ มันไม่ได้มีแค่เราสองคนผัวเมีย พ่อแม่ที่แก่ชราของเราอีกก็ต้องกินต้องใช้ ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าใครจะตราหน้าว่าฉันชั่วช้ายังไงก็ตาม ขอแค่คนที่ฉันรักมีความสุข ฉันยอมทำทุกอย่างจะพี่ไผ่ฉันรักพี่นะ โธ่หน่อย หน่อยจะพูดอย่างนี้อีกนะ พี่อ่ะไม่มีความคิดความอ่านอะไรที่ดีกว่านี้อีกแล้ว ร่างกายของพี่มันก็เป็นซะแบบนี้ หน่อย สิ่งที่หน่อยทำสิ่งที่หน่อยตัดสินใจพี่เคารพทั้งหมด พี่รู้ว่าสิ่งที่หน่อยทำอ่ะหน่อยเสียใจที่สุด พี่ไม่มีทางจะพูดอะไรให้หน่อยเจ็บช้ำระกำใจได้มากกว่านี้หรอก พี่ให้กำลังใจหน่อยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่พ่อแม่ ก็จะให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างหน่อยตลอดไปนะหน่อยนะ จ้าพี่ไผ่ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หน่อยก็ออกทำงานในยามค่ำคืนและที่ทำงานดั่งออฟฟิศของเธอนั่นก็คือใต้ต้นมะพร้าวที่เดียวกับป้ากบ และจากวันเป็นเดือนจากเดือนก็เคลื่อนกลายเป็นปี หน่อยก็ยังคงยึดอาชีพแบบนี้อยู่ ดูเหมือนการงานการเงินจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านผู้ฟังเพราะคนทำงานแบบนี้มันมีเยอะ ส่วนนักท่องเที่ยวทุกวันนี้มันก็เริ่มลดน้อยถอยลง การแข่งขันกันก็สูงเงินทองที่ได้มามันจึงเป็นเพียงได้แค่ค่ากินค่าอยู่และส่งไปให้พ่อแม่ที่แก่ชราได้ใช้สอยในแต่ละเดือนเพียงเท่านั้นเองไม่สามารถมีเงินเก็บเงินกำเพื่อจะตั้งตัวได้เลย แต่ถึงกระนั้นหน่อยก็ยังสู้อุตส่าห์ทำงานอยู่แบบนี้เธอรอว่าวันหนึ่งวันฟ้าหลังฝนชีวิตของเธอคงจะดีกว่านี้ และหน่อยก็จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างที่เธอได้วาดฝันเอาไว้ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าสิ่งที่หน่อยทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่า แล้วไผ่ล่ะครับ เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวไหม ที่ปล่อยให้เมียตัวเองต้องทำงานแบบนี้ อยู่ที่ท่านผู้ฟังเป็นคนตัดสินครับ โดยส่วนตัวผม หัวใจของหน่อยมันช่างประเสริฐจริงๆ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ